สวัสดีครับวันนี้รถตัดหญ้านั่งขับกระทิงนครเกษตรยนต์นะฮะ ตัวนี้รุ่นแล้วแต่สั่งนะครับรุ่นเจ็ดแรงม้า สตาร์ทแบบกุญแจนะครับ ตัวนี้เป็นพวงมาลัย หรือจะเปลี่ยนเป็นแฮนด์ก็ได้นะครับแล้วแต่สั่ง หัวตัดเราก็ปรับระดับได้เป็นอิสระกับพื้นที่นะครับ เบาะก็มีโช้ค แล้วเราจะมีโช้คอยู่ใต้เบาะนะครับ มีตัวลากให้ด้วย มีตะกร้าที่เสียบร่ม ตัวนี้ก็เป็นตัวปรับระดับ ความสูงของหัวตัดนะครับ ท่อไอเสียก็ยิงออกข้างนะครับ ตัวนี้เน้นซ่อมบำรุงง่าย ก็มีดอะไรอะไรก็แถมไว้อยู่ในตะกร้าเนี่ยนะครับพวกประแจ ลูกบล็อกอะไรก็ ตัวรถก็ยาวอยู่ประมาณเมตรแปดสิบนะครับ เวลาวางหัวลง หัวตัดนี่จะพับตั้งฉากได้เวลาขนย้าย เคลื่อนย้าย ครับก็ถ้าสนใจก็ตามเบอร์โทรที่ให้ไว้นะครับ ลืมไปตรงนี้มีแป้นเดินหน้าแป้นถอยหลัง ไม่ต้องเข้าเกียร์นะครับแล้วก็มีเบรก แล้วก็มีตัวเหยียบหัวกระดกได้